กว่า 200 ปีที่ละครหุ่นสายเดินทางข้ามประวัติศาสตร์ มาพร้อมกับเรื่องราวที่เข้าถึงยุคและสมัยนั้นๆ อย่างเข้าใจง่าย ถึงแม้ปัจจุบันจะหาดูหุ่นละครสายได้ยาก แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคณะที่ยังไม่หยุดยั้งเผยแพร่หุ่นละครประเภทนี้ อย่างคณะหุ่นสายเสมาที่ก่อตั้งมาร่วม 8 ปี โดยมีโรงละครที่เป็นทั้งโรงฝึกซ้อม โรงผลิตตัวหุ่น และโรงเรียนสอนคนเชิดหน้าใหม่ด้วย ซึ่งวันนี้คมชัดลึกทีวีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักที่มาของละครหุ่นสาย และเสน่ห์เฉพาะของคณะหุ่นสายเสมาคณะนี้ จากพี่เต่าเชิดชัยขบุญรำอีกหนึ่งทีมงานที่เป็นทั้งคนผลิตคนเชิด ของคณะหุ่นสายเสมานี้ค่ะ
คือคณะหุ่นสายเสมามันแตกต่างจากหุ่นอื่นๆอยู่แล้วเพราะว่ามัน หุ่นมันคณะเสมามันทำมาจากสาย เราเชิดจาก สายใช้สายบังคับตัวหุ่นนะครับ
ค่ะ
คือมัน หุ่นละครเล็กก็จะใช้3คนเชิด
ค่ะ
แต่คณะเสมาเขาจะใช้เป็นตัวเดียวคนเดียวเชิดจากสายผ่าน เอาหุ่น สายผ่านมาหาหุ่นนะครับ
ค่ะ
เล่นคนเดียว
แล้วเนื้อหาในการแสดงล่ะคะต้องเป็นแบบว่าเรื่องรามเกียรติ์หรืออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีรามเกียรติ์ก็มีนิทานสำหรับเด็กๆก็มีแล้วนิทานแบบรณรงค์ก็มี
อืม
เด็กชายกับใบโพธิ์พวกสุดสาคร มีมากมายหลายเรื่องครับ
ไหนคะอะไรที่ทำให้คนติดตามมาดูมีแฟนคลับเหนียวแน่นคะ
ก็คือว่าคณะหุ่นสายเสมาคือเป็นกันเองหนึ่งแล้วก็ ทุกอย่าง มันเป็นแบบบ้านๆแล้วก็ มันเป็นครอบครัวมากกว่าแล้วก็เป็น ยังไงมันสนุกมันมีทั้งเนื้อหาเวลาเราทำละครเรื่องหนึ่งเราจะมีเนื้อหาสอดแทรกเข้าไปในตัวละครอย่างเงี้ยครับ
สำหรับหุ่นละครสายเหล่านี้มีมากกว่า 200 ปีในประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วนะคะ แม้จะไม่มีการจารึกเป็นหลักฐานสำคัญ เพราะหุ่นละครประเภทนี้เป็นหุ่นละครที่เล่นกันในหมู่ชาวบ้านนอกวัง โดยใช้สายต่างๆชักรอกหุ่นแต่ละตัวในการสื่อสาร โดยเรื่องราวที่นำมาเล่นก็มีทั้งรามเกียรติ์ เรื่องราวเสียดสีสังคม ตำนานหรือนิทานที่เข้าใจได้ง่ายนี่คงเป็นอีกเหตุผลหลักที่ทำให้ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยประเภทนี้อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ แม้ทางคณะเสมาจะพยายามหาทางรอดในการเลี้ยงกลุ่ม และสืบสานผลงานดีๆต่อไปเพื่อคนรุ่นหลัง แต่ก็ยังต้องการทุนจำนวนไม่น้อย ในการสนับสนุนศิลปะแขนงนี้ต่อไป
ก็อยากได้ กำลังสนับสนุนนะครับทางด้านเงินทุนและอะไรที่มันเป็น ศิลปะของไทยครับ ต้องช่วยกันดูช่วยกันชมแล้วก็ช่วยกันสนับสนุน คือ ของที่เราสร้างมาแล้ว หรืออนุรักษ์ไว้แล้วเราก็ต้องต่อยอดให้มันสมบูรณ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วให้มันอยู่เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเรามาจะได้มี ประวัติมาเป็นมาอย่างนี้นะน่าสนใจอย่างนี้นะเรื่องราวมันเป็นยังไงขั้นตอนการทำการสร้าง
สำหรับคณะหุ่นสายเสมามีโรงละครอยู่ที่ซอยวิภาวดี 58 โดยทุกเสาร์ที่ 2 และที่ 4 ของแต่ละเดือน จะมีการเปิดการแสดงในเรื่องต่างๆ และจะมีการเปิดแสดงที่โครงการอัมพวาด้วย บัตรราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 150 บาท โดยคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อโดยตรงกับคณะหุ่นสายเสมาได้ที่ 085-483-3338 หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ www.semathai.com ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ทิตาภาสิริพิพัฒน์ คมชัดลึกทีวี รายงานค่ะ
ปู่จริงหรือเปล่า ที่สายพันธุ์ของเราโยงใยมาจากเทพบนฟ้าเบื้องบน
จริงสิหลาน
แล้วทำไม